Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา 990 บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ Line Official Account @mission to the moon ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้ไม่ได้มีสคริปต์อะไรก็เปิดกล้องแล้วก็อัดเลยนะคำถามเข้ามาแล้วกันว่า ทำยังไงถึงจะทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆทุกวันที่เรารู้ว่ามันจำเป็นจะต้องทำ แล้วยังมีแรงทำอยู่นานๆนะครับผมจะยกตัวอย่างพอดแคสต์ที่ทุกท่านฟังอยู่นี้แล้วกันถึงแม้ผมจะยกตัวอย่างเรื่องนี้บ่อยแต่มันเป็นสิ่งที่ผม หนึ่งก็คือคิดว่ามันเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนสองก็คือว่าผมก็ค่อนข้างภูมิใจ กับเรื่องนี้นะฮะนั่นก็คือพอดแคสต์เนี่ยเราก็ผมทำมาน่า 7-8 ปีแล้วเนาะเรามีลงทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไปดู EP เลข EP เนี่ยจะพบว่า ถ้าเป็น Mission to the Moon นี่ก็ 2,000 กว่านะครับ 5 minutes นี่ก็น่าจะแถวๆ 2,000 ได้นะฮะจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่า EP เท่าไหร่เกือบ 2,000 แล้วนะฮะ ก็คือมี 4,000 กว่าตอนก็คือลงวันละ 2 ตอนทุกวัน คำถามก็คือว่าเราทำยังไงนะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่งานหลักของผมถูกไหมฮะ แม้หลังๆมันก็จะมีความสำคัญมากขึ้นเยอะแต่ว่าผมก็ยังมีงานอื่นมากมายอันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็น งานที่ควรจะต้องทำเวลาว่างๆนะฮะ ซึ่งเรื่องจริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ เวลาทำงานส่วนใหญ่นะก็จะหมดไปกับ งานเหมือนคนอื่นนั่นแหละนะฮะ ประชุมอะไรเงี้ยจริงๆหมดไปกับประชุมเนี่ยคิดว่าประมาณเกือบครึ่งนึงนะฮะของเวลาทำงานทั้งหมด แต่เป็นอีกเรื่องนึงนะไม่ค่อยคุยกันวันหลังเรื่องนั้นทีนี้ ทำยังไงถึงจะทำเรื่องซ้ำๆได้ทุกวันเป็นเวลานานๆนะครับผมคิดว่าหนึ่งเลยคือ คุณต้องเลิกสนใจแรงบันดาลใจก่อน แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่ดีตอนเริ่มต้นนะครับแต่มันจะพาคุณไปได้ไม่นานหรอกเพราะว่ามันแรงไม่เยอะพูดจริงๆแล้วมันก็หดหายอย่างรวดเร็ว สิ่งเดียวที่จะพาเราไปต่อได้คือระบบครับ ต้องสร้าง system ขึ้นมานะฮะต้องสร้าง system ขึ้นมาอย่างผมเนี่ยนะฮะ system ของผมเนี่ยพอผมยุ่งมากๆเนี่ย สิ่งที่ผมจะทำก็คือ1ผมต้องถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ผมจำเป็นจะต้องทำเองนะฮะ ในกรณีของพอดแคสต์เนี่ยสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำเองก็คือต้องนั่งอัดเองถูกไหมอันนี้ยังให้คนอื่นทำแทนไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ว่าแล้วอย่างอื่นนะทำปกตัดต่ออะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนผมทำเองนะตอนเริ่มทำแรกๆเฮ้ยก็ไม่ต้องทำเองนี่ใช่ไหม หรือบางทีมันมี Insert นู่นนี่ก็ ให้คนอื่นทำให้ outsource ไปนะครับหรือว่าในกรณีผมก็คือมีทีมขึ้นมานะนั่นคือ system แบบหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งเอาทำยังไงถึงจะอัดได้ในหลากหลายสถานที่ ก็จะเห็นสังเกตว่าถ้าใครติดตามพอดแคสต์ผมก็จะพบว่าผมอัดมาจากตัวแทบทุกที่นะฮะก็คือคุณก็ต้อง set up ระบบให้มันง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าต่อให้อยู่ในสตูดิโอหรืออยู่ที่บ้านแบบนี้นะฮะหรือเดินทาง ต้องได้หมดเลยอีกหน่อยจะเห็นผมอัดจากในรถด้วยนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่พอดแคสต์จะเป็นพวกคลิปสั้นทั้งหลาย เพราะว่าผมก็พบว่าเอ้าในรถเราก็นั่งเราก็อัดได้นี่นะฮะ ผมก็เลยตอนนี้ set up system ในรถเพราะว่าตอนนี้กลับมาใช้รถตู้อีกรอบหนึ่งแล้วก็มันก็ที่เยอะนะฮะแล้วก็จะทำระบบเหมือนกับอัดแบบจริงจังเพราะฉะนั้นพูดคิดแล้วปุ๊บก็อัดเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ set up ให้มันทำงานได้ง่ายๆนะฮะ เพราะว่า พวกเนี้ยระบบเนี่ยมันจะช่วยให้คุณน่ะ create สิ่งที่คุณ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ อันที่3ก็คือว่า ต้องอย่างผมเนี่ยต้องมีสต็อกไม่มีสต็อกไม่ได้ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันวันนึงมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างผมเปิดตารางวันจันทร์วันอังคารวันพุธมาเนี่ยนะอาทิตย์หน้าเนี่ยนะที่นั่งอัดอยู่ในวันนี้คือวันอาทิตย์นะเราเปิดตารางมาดูโอ้โหคือแบบ คือต่อให้ว่างก็ไม่ใช่ว่าจะมีแรงอัด เพราะว่าตารางก่อนหน้านั้นและหลังจากนั้นมันแน่นแบบตุ๊บตับมากนะฮะตุ๊บตับแบบว่าเหมือนกับ คุณเคยเห็นตารางที่มันซ้อนไปซ้อนกันมาใช่ไหมเออมันคืออย่างนั้นนะ แล้วเราไม่มีการันตีอะไรเลยว่าเราจะสามารถอัดได้ในวันนั้นๆ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องทำให้มันเสร็จตั้งแต่เสาร์อาทิตย์มีสต็อกให้เยอะๆก็เป็นการสร้าง system ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังพึ่งแรงบันดาลใจอะไรมากมายนัก สร้างระบบขึ้นมานะครับ2ครับต้องรู้อยู่เสมอว่า ทำไปแล้วเนี่ย incentive ของเราคืออะไรทำไปเพื่ออะไรนะฮะ หนึ่งในเหตุผลที่ผมนั่งทำพอดแคสต์อยู่ตลอดเพราะว่ามีคนติดตาม แล้วก็มีคนได้ประโยชน์จากมัน ซึ่งผมไม่ได้คิดเอง เพราะว่า มีคนบอกนะฮะมีคนบอกเยอะด้วยนะครับ แล้วก็เจอหลายท่านข้างนอกทุกคนหลายท่านก็พูด วันก่อนเนี่ยมี เจอพระสงฆ์ท่านหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในโห compliment ที่ผม ถ้าเกิดว่าหลวงพี่ได้ฟังขอบคุณมากนะครับ ผมประทับใจมากเจอท่านเดินอยู่ในสนามบินเชียงใหม่ ผมก็กำลังเดินอยู่เนี่ยแหละฮะเกิดกำลังเดินอยู่ แล้วก็ เหมือนกับท่านก็มองมา ผมก็สบตาแล้วท่านก็เอ่ยถามว่าเออนี่โยมรวิศใช่ไหมขอบคุณนะที่ทำพอดแคสต์เพราะว่า ได้อาตมาได้เข้าใจทางโลกมากขึ้น นะดีอะไรเงี้ยนะฮะแล้วท่านดู กิริยาดูสง่างามมากนะ ผมก็ นมัสการกราบไหว้ท่านไปทีหนึ่งนะฮะแล้วก็คิดในใจว่าแบบ โอ้โห คือเนี่ยแค่เนี้ยมันก็เป็น incentive ที่ดีมากแล้วสำหรับผมให้ผมทำต่อไปนะ คือผมเจอแบบนี้ อยู่เรื่อยๆนะฮะเวลามี ท่านที่ฟังรายการแล้วก็เข้ามาทักผมหรือบางทีก็ส่ง inbox เข้ามาต่างๆ ก็ขอบคุณนะฮะมันเป็น incentive ที่ดีมากในการทำงานของผมนะฮะคือมันแน่นอนอยู่แล้วมันมีบางวันที่ผมขี้เกียจทำแต่ว่า ผมก็จะ เอาชนะมันด้วยนี่แหละข้อที่ 2 คือ incentive นะครับถามว่าเราทำเรื่องนี้ไปทำไมนะฮะ อันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือว่า เราจะต้องทำให้มัน มีความ enjoy ด้วยอ่ะคือบางทีเนี่ย incentive ก็เรื่องนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ enjoy เลยชีวิตมันก็จะรันทดไปหน่อยนึงใช่ไหมฮะ นี่ก็ถามคือว่าเอ๊ะแล้วมัน enjoy เนี่ยมันต้องไงมันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราครับว่าเราจะ enjoy เรื่องนั้นยังไงอย่างกรณีของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า การที่ต้องมานั่งหาข้อมูลอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันดีนะเพราะว่ามันเป็นการที่ทำให้ผมได้มีโอกาส คือถ้าเป็นปกติผมคงไม่อ่านอะคงไม่อ่านอะไรเยอะแยะขนาดนี้เพราะว่า มันไม่ได้มีความจำเป็นเลยต้องอ่านเยอะขนาดนี้แต่ว่าพอจำเป็นจะต้องทำรายการเนี่ยก็ต้องขอบคุณที่มีรายการนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังที่รับชมอยู่ด้วยเนี่ยเพราะว่า มันก็เป็นตัวช่วยผมผลักดันให้ได้มีโอกาสทำ แล้วก็ได้มีโอกาสไปอ่านอะไรใหม่ๆที่ผมชอบมากผม enjoy มากนะฮะนี่ก็เป็น3ข้อนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าข้อแรกสำคัญสุดนะฮะคือ system เนี่ยมันจะต้องดีเพราะว่าเราต้องคิดอะว่าระบบอะไรจะทำให้เรื่องนี้มัน ยั่งยืนได้ นะฮะแล้วเราก็ทำขึ้นมานะครับ นี่แหละฮะฝากไว้3ข้อนี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำอะไรนานๆแล้วก็ยาวๆต่อเนื่องกันได้ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่น 4 หลักสูตรออนไซต์ 2 วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ได้พัฒนา branding ที่จดจำง่ายสร้าง Brand Trust ที่แข็งแรงและเปลี่ยนลูกค้าขาจรมาเป็น Loyal Customer ในหลักสูตรนี้จะพาทุกคนมาเสริม branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจสู่การมียอดขายที่ยั่งยืนในระยะยาว ซื้อบัตรเข้าเรียนได้แล้ววันนี้นะครับและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon ครับ